ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรสังเยไปเวสุนราสภตาหังกราทยโพธาอเทเวสตินายกาสะพเพปเทิตามายหังมาณตะแกเต โมเนสราสิเสปเตติตโตไมหังโกทธทรมมทวิโลจเนสังพปเทติตโตไมหังบุเรสาพคุณากโรหทะเยเมอนุรตตสารีโปทอิจทาเนเอกทานโยเปนติภ ภาคัสเมงโมคัสลาดดจะวางมักแกทาเคเนสวันเณมัยฮังอาสงคาณทาราโมโรกาสปอจามหานามมอุภาสงวามาสตะเกแกสารเตเตนเทพาคัสเมงสุริยวัปปะพา การรอในเส้นนอเสริสามปานนสอพิตรมุนในปงขาวกกมารกาสโปเทรมามเฮเสเจนตวัตโกสอไมหังว่าท่านเนนินจังปะเตถาสิกุนาการรอปนนออังก็เลยมารอจะอุปาเลนัน

เมสานเทตารตนางปุระตนอาสิตาเขเนเมตโสุนตะกกาทัชาาคังบาจโตอาสิวาเมอังคนเลยมาละกังขันทามบวรปเรตตาจะอาตานาติยโสตักการอากาเสชะธนางอาเิเสสาปา การสันเทตาเชนานานาวรสังยุตตาสตาปการละกตาวาตาเปตาเตสันชาตาภาหิราชตปาทวาอาศสาวินายัญญาโตอนันตเชนเตชสาวาสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาพ วอัตปันชาเรชินาปันชาระมานตังิวิหารานตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตมามสาแพเตมหาปุริสาสภาเอเจวามันตอโสโคตอสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทวทามานุภาเวนะจจตั การสังโ์สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตตจาระเมชนปัญชเรติ